อัสสลามุอะลัยกุมน้องๆนักเรียนชั้นป .หนึ่ง ทุกคนนะครับ Welcome to English class. I'm Slimin. Today we are going to study Unit three Lesson four. วันนี้นะครับเราอยู่ที่ lesson ที่สี่นะครับอ่าจะหน้า เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบ นะครับดู สามหน้านี้เลยนะครับ อ่าหน้า เจ็ดสิบแปด นะครับ ข้างบนสุดนะครับเรายังค้างอยู่นะครับเกี่ยวกับเพลงตรงนี้นะครับเดี๋ยวครูจะเปิดซาวนะครับจะมีเส้นสีฟ้านะครับเหมือนเดิมเลยนะครับขึ้นมานะครับ If you're ready ถ้าพร้อมแล้วนะครับ let's go.
Yellow, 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 yellow. A yellow yo-yo. Point to the yellow yo-yo. That's the yellow yo-yo.
นะครับ ก็มันขึ้นต้นด้วยคำว่า yo-yo อ่า yellow นะครับ yellow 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 นะครับ yellow ก็คือสีเหลืองนะครับ a yellow yo-yo นะครับ yellow สีเหลือง point to the yellow yo-yo นะครับ ชี้ไปที่ yellow อ่า yo-yo สีเหลืองครับ That's the yellow yo-yo นะครับนั่นคือ yellow อ่า yo-yo สีเหลืองนะครับ ต่อไปส่วนข้างล่างนะครับเป็นกิจกรรมนะครับจับคู่นะครับสี คำศัพท์เกี่ยวกับสี กับภาพสีนะครับคำศัพท์กับภาพนะครับ ข้อที่หนึ่งเนี่ยเขา ตอบให้แล้วนะครับ red นะครับก็คือสีแดงนะครับข้อที่สองอ่านว่า blue blue นะครับสีอะไรนะครับนักเรียนโยงเส้นเลยนะครับต่อไป green green นะครับก็สุดท้าย yellow yellow นะครับ ต่อไปนะครับหน้าเจ็ดสิบเก้านะครับตรงนี้เนี่ย ให้นักเรียน circle the pictures นะครับให้วงกลมนะครับ วงกลมรูปภาพนะครับที่ตรงกับ ตรงกับข้อความที่เขาให้มานะครับข้อข้อ A นะครับ a red van a red van นะครับ red van คือรถตู้สีอะไรครับนักเรียน อ่านักเรียนก็วง ตามนั้นเลยนะครับข้อ B นะครับ a yellow umbrella a yellow umbrella นะครับร่มสีอะไรเอ่ยนะครับ ต่อไปข้อ C นะครับ a blue bird a blue bird นะครับนกอ่านกสีอะไรเอ่ยนะครับ วงกลมวงเลือกแค่อันเดียวนะครับนักเรียน อ่าข้อ D นะครับ a green cat a green cat นะครับแมวสีอะไร นะครับอ่า ต่อไปนะครับ หน้าสุดท้ายนะครับ หน้า แปดสิบ นะครับ เป็นใบงานนะครับให้นักเรียนทำลงไปในหนังสือเลยนะครับ ใบงานตรงนี้ก็คือ ให้นักเรียนวงนะครับ วงกลมเลือกสีมาครับ มาหนึ่งสีนะครับ แล้วแต่นักเรียนนะครับ ชอบสีอะไรก็วงกลมสีนั้นนะครับ สมมุติว่านักเรียนวงที่ red นะครับ red ก็คือสีแดงนะครับ วงกลมเสร็จ อ่าก็มาระบายสีภาพตรงนี้นะครับ ภาพ Apple นะครับ Apple ก็ระบายให้ตรงกับที่เราวงนะครับ เราวงสีแดงเราก็ระบายสีแดงนะครับ แค่นั้นเองนะครับ สมมุติว่าเราระบายสีสีสีน้ำเงินครับ blue วงกลม blue นะครับ แล้วก็ระบาย Apple นะครับ เป็นสีน้ำเงินนะครับ วงสีไหนระบายสีนั้นนะครับ แค่นั้นเองครับ เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ส่งมาในไลน์ส่วนตัวของครูนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เจอกันใหม่นะครับ Unit three Lesson five สำหรับวันนี้ก็ goodbye.